ครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผมวันนี้ก็มาพบกันที่โคกหนองนาเหมือนเดิมนะครับ พี จี เจ Farm ครับผมวันนี้เราก็มา สูบน้ำใส่ข้าวนะครับ เอฟ ซี ครับฝนทิ้งช่วงนะครับ เอฟ ซี ไปเราไปดูกันครับ นี่คือสวนพยุงนะครับ เอฟ ซี มีต้นหนึ่งมันโค่นนะครับลมพัดนะครับนะครับปวกปวกปวกแท้นะครับ เอฟ ซี มันเลยโค่นครับหัก ต้องตัดทิ้งออกไปครับนี่น้ำเรานะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่น้ำ ข้าว เมื่อวานนี้สูบได้หนึ่งบิ้งนะครับ เอฟ ซี ของเราเป็นเครื่องเล็กนะครับ นะครับข้าวโอ้โหตอนนี้กำลัง ได้น้ำแล้วมีชีวิตชีวาครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวมันอาจจะคึกคักหน่อยนะครับผมลงมาข้างล่าง เอฟ ซี ครับ นี่ข้าวหอมมะลิเรานะครับ เอฟ ซี นะครับ ได้น้ำได้ท่าแล้วโอ้โห ยอดครับ นะครับผลของการที่เราอ่า สองปีที่แล้วนะครับสองสามปีที่แล้วไอ้ คลองไส้ไก่ของเรานะครับ เอฟ ซี มันจะมีน้ำตลอดนะครับ มันจะมีน้ำตลอดแล้วเราก็กักเก็บน้ำไว้นะครับ เอฟ ซี อ่าของเรามันก็เลย ชุ่มชื่นอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับมันจะเป็นคลองรอบนานะครับ เอฟ ซี ปีนี้แล้งมากครับน้ำยังไม่มา คือน้ำจะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วคราวนี้น้ำจะท่วมมันจะขังไว้ครับข้าวเรามันก็จะไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ดินนี้มีความชุ่มชื่นอยู่ครับ เอฟ ซี นะครับ ดินมันไม่กรึบนะครับดินมันโอ้โหเหยียบลงไปนี้ วุบวุบวุบเลยครับ เอฟ ซี รากข้าวมันเดินได้ดีนะครับ เอฟ ซี ครับ ยุงเรา นะครับ นี่ของเพื่อนบ้านนะครับ เอฟ ซี ของเพื่อนบ้านนะครับ อาจจะเป็นข้าวสั้นนะครับ เอฟ ซี นะครับดินก็ตาม ก็ตามอย่างนี้ครับ เอฟ ซี เนาะ ยุงเราเสียดายครับ โค่นครับ เอฟ ซี มันหักมันปวกมันกินครับ ไป ไปเดิน สวนสักเราครับกำลังโตนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตัดหญ้าตรงนี้หน่อยนะครับ เอฟ ซี ทางเข้านิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับมันโค่นครับมันเป็นปวกครับ ปวกมันแท้ครับ เอฟ ซี แล้วลมมันพัดนะครับต้นมันใหญ่ เดี๋ยวรอให้มันแตกครับ เอฟ ซี ไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่านะครับปวกมันแทะนะครับ พยุงนะครับ มันฟาดลง มาฮอกกานีเอียงเลยครับ ส่วนพยุงเรานะครับ ไม้สามปีนะครับ เอฟ ซี ครับไม้สามปี นะครับ เอามดแดงมาปล่อยด้วยเมื่อวานไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ผมเอามาปล่อยไว้นะครับ มดแดงนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวงวดหน้าเราจะใส่กระสอบถุงปุ๋ยมานะครับมันเยอะครับเอามาปล่อย แล้วก็ใช้ท่อครับเพราะว่า ที่นี่เราวางระบบท่อหมดนะครับ เอฟ ซี เวลาเราจะสูบน้ำใส่นาเราก็ อย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย เราก็ถอดออกครับแล้วก็ปล่อยท่อ ใช้ท่อเล็กนะครับ เอฟ ซี มันจะได้ทั่วถึงเพราะว่าเราจะสูบน้ำ เยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราจำกัดนะครับมีเวลาแค่ เย็นนี้ก็กลับแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ค่อยๆระบายให้มันพอที่จะชุ่มชื่นหน่อยนะครับรอฝนครับ เอฟ ซี เราก็มาแต่ง ต้นยางนานะครับ เอฟ ซี ครับให้มันสูงชะลูดขึ้นนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ทางเข้าของเรา เมื่อคืนนี้ก็ สูบได้ ครึ่งบิ้งนะครับ เอฟ ซี เนี่ยน้ำ นะครับอันนี้ก็สูบใส่อีกนะครับ เอาเท่าที่ได้ครับ เอฟ ซี นะครับเอาเท่าที่ได้ นะครับ แต่ผมคงคิดว่านะฝนคงจะมาประมาณสัก อาทิตย์หน้านะครับ เนาะ ยังว่าแหละมันคาดเดาไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เพราะมันปรากฏการณ์ของโลกนะครับ เอฟ ซี ครับปีหน้านี้น่าจะแรงมากครับ ปีหน้านี้ไม่รู้จะลงข้าวได้หรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อวานก็ สูบน้ำลงครับ เอฟ ซี นะครับ สูบน้ำพอให้ได้ชุ่มชื่นหน่อยนะครับ เอฟ ซี ขุดดินเมื่อวานนี้มันก็ยังชุ่มชื่นอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ มันเป็นดินทรายข้อดีของดินทรายมันก็มีนะครับ เอฟ ซี นะครับ มันจะเก็บความชุ่มชื่นไว้ได้เยอะครับ เอฟ ซี ผมก็จะเอาท่อมานะครับเนี่ยเราก็ต่อท่ออย่างนี้ครับ เอฟ ซี ลงไปอย่างนี้ครับนะครับ นะครับ เอฟ ซี มันได้แค่หน้าสองนะครับไม่เป็นไรครับเราค่อยๆทำครับ เอฟ ซี นี่ครับทุ่งนาเรา ไม่รู้จะได้หมดหรือเปล่านะครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี แล้วมันก็จะมีบิ้งสุดท้ายเดี๋ยวพาไปดูครับอันนั้นใช้โซลาร์เซลล์ลงนะครับ เอฟ ซี ข้าวเรา มันยังถือว่ามันยังทนได้อีกนะครับเนี่ย นะครับ เพราะตอนนั้นน้ำมหาศาลมันจะอยู่ในของเรานะครับแล้วเราก็กักเก็บมันไว้ครับ เอฟ ซี เราก็ใช้ต้นไม้นี่แหละครับ เราก็ใช้ต้นไม้เรานี่แหละลากมันนี่แหละครับอุ้มน้ำไว้ครับ ข้าวเราก็ถือว่า สวยนะครับ เอฟ ซี นะครับถือว่ายังทนอยู่นะครับ แต่ขับรถผ่านมาบางที่นี่ยังโอ้โห เริ่มมาเริ่มตายกันหมดแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ เราก็อยู่อย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับ น้ำเราก็ถือว่า สูบได้อีกเยอะครับ วันนี้ไม่รู้จะถึงนี้หรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะครับ อัปเดตบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับ เดินรอบนาครับ แล้วก็ปล่อยหญ้าไว้อย่างนี้ครับ เอฟ ซี นะครับ ให้มันคุมพื้นที่ไว้ครับเนี่ยคุมไว้ไม่ให้ต้นไม้เรา พื้นดินโดนแดดนะครับมันจะระเหยเร็วครับ เอฟ ซี เรานะครับทุ่งนาเรา ได้บ้างเสียบ้างนะครับปีนี้ผมว่านะ แต่คิดว่าถ้าอีกสักอาทิตย์นึงเนี่ยข้าวมันทนได้ครับ เอฟ ซี ข้าวมันทนได้ เป็นเดือนนะครับ นี่ครับ ผมเดี๋ยวผมลงให้ไปดูว่าดินเราเป็นแบบไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับ ฝากปลูกนะครับ เดินลงมาครับ เอฟ ซี นี่ครับ ข้าวเราครับ เอฟ ซี มันก็เริ่มที่จะ เฉาๆเริ่มที่จะนั้นมากขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับดินดินมันยัง เนี่ยครับมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ครับ เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมมันไม่มันไม่แน่นนะครับเนี่ย เนี่ยมันไม่แน่น เนี่ยเพราะเรามีอินทรีย์วัตถุอยู่ข้างล่างครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย คือมันสารมันสามารถกักเก็บน้ำไว้ใต้พื้นได้ นะครับ ซีเราครับ ซี ขึ้นมาข้างบน ฮอกกนีครับ เห็นไหมครับมันก็ยังมี เขียวชอุ่ม อยู่นะครับ ซี บรรยากาศของเรามันอาจจะสะเทือนนิดนึงนะผมเดิน บรรยากาศของเราครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ เพราะจะมาได้เฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ก็เริ่มเคลียร์งานนิดนิดนิดหน่อยหน่อย นี่ข้าวเราเมื่อวานนี้ ลงฝั่งนี้ดีกว่า เอฟ ซี นี่ครับเมื่อวานอันนี้ก็ ใช้น้ำบาดาลนะครับปล่อยไว้ครับ เอฟ ซี ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับแดดมีเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ข้าวเรานะครับ เอฟ ซี มันก็เริ่มที่จะ เฉาบ้างบ้างก็มีครับ เอฟ ซี นะครับเห็นไหม มันก็ธรรมดาครับตรงตะขอบอย่างนี้มัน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 แน่นนะครับอันนี้มันก็พออยู่ได้นะครับ เจอน้ำเข้าไปเมื่อวานนี้นิดหน่อยๆนะครับแต่ยังไม่ทั่วถึงนะครับ โอเคเลยนะครับ ต้นไม้เราก็โตวันโตคืนครับ เอฟ ซี ครับ ครับข้าว ปีหน้าถ้าเป็นแบบนี้ข้าวหอมมะลิคงจะใส่ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี มันเป็นข้าวอ่า ที่สูงนะครับเป็นข้าวหนักนะครับ เราอาจจะเป็นใส่เป็นข้าวเบาแทนหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ หรืออาจจะเป็นข้าวโพดหรืออะไรอย่างนี้ครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ ก็อยู่อย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ขี้เหล็กนะครับฟันออกเอาไว้กินยอดมันนะครับ ไปขึ้นไปข้างบนครับ บรรยากาศของเรานะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเราครับ เอฟ ซี นะครับ สักเรานะครับ มะฮอกกานีครับแข่งกันสูงครับ เอฟ ซี ทุกคน บรรยากาศบรรยากาศนะครับ โอเคครับยังไงผมก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะครับรอบนี้นะครับเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับ ว่า ฝนมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับข้าวครับต้นไม้เราครับ เอฟ ซี อ่าดูบรรยากาศต้นไม้เรา มันก็เป็นเขานะครับ อืมบรรยากาศ ครับเอาไว้หลังเกษียณเราครับ เอฟ ซี มาอยู่ที่นี่ครับทำฟาร์มครับที่นี่ทำฟาร์มควายที่นี่ครับ โอเคครับ เอฟ ซี ทุกคน ฝากไว้แค่นี้แล้วกันขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ